วิถีไทยนะครับอ้าว
อีกแล้ว
โอ้โห เห็นแล้วหิวเลยครับน้องเจมส์
น้องเจมอยากกินทุกอย่างเลยครับงั้นน้องเจมกินเลยครับ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับขอยืมมาเป็นคำถามก่อนได้ไหมครับน้องเจมส์
อ๋อได้ครับ
นะครับนะครับนิดนึงครับคำถามครับอยู่ตรงหน้านี้แล้วครับโอ้โห ข้อนี้ครับคำถามนี้เกี่ยวกับคำภาษาถิ่น
ว้าว
นี่ในภาษาอีสานครับมีคำศัพท์คำหนึ่งครับเป็นชื่ออาหารนะครับนั่นคือข้าวปุ้น อ่านั่นคือข้าวปุ้นนะครับข้าวปุ้นนะครับอ่าลองมาดูลองมาดูเลยครับอ่าน้องๆทั้งสี่คนลงมาเลยครับลองมาดูซิมาดูหน้าตาอาหารตรงนี้นะครับ
นี่
จีนส้มตำข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว น้ำยา
อ่า นี่
ส้มตำ
มีส้มตำปูขนมจีนน้ำยาข้าวเหนียว
ผมรู้ อันนี้ต้องกินกับนี้อันนี้ต้องกิน
อ่าและคำถามก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับดูดีๆนะครับทีมที่ต้องตอบนี่ก็คือทีมกอไก่นะครับในภาษาอีสานครับมีคำศัพท์คำหนึ่งครับนั่นคือข้าวปุ้น ครูทอมถามว่าข้าวปุ้นแปลว่าอะไร ระหว่างหนึ่งขนมจีน
อืม
สองข้าวเหนียวครับอันไหนคือข้าวปุ้นสิบห้าวินาทีจับเวลา
ขนมจีน ขนมจีนป่ะ ขนมจีน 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 โอเค โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ้าวหมดเวลาแล้วครับ
อ่าตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งนั่นก็คือ
ขนมจีนครับ
ขนมจีน
ขนมจีนทำไมถึงตอบว่าขนมจีนครับ
เคยได้ยินครับ
เคยได้ยินได้ได้ยินใครพูดครับ
คนที่โรงเรียนครับ
อ๋อที่โรงเรียนมีคนอีสานนะครับแล้วเขาเรียกขนมจีนว่าข้าวปุ้น
ครับ
โอ้โห อยากกินไหมครับตรงนี้
อยากครับ
อยากนะฮะต้องตอบให้ถูกนะครับถ้าตอบถูกถึงจะได้กินนะฮะ
ครับ
ถ้าตอบผิดอดนะครับ
ครับ
มั่นใจไหมครับว่าข้าวปุ้นคือขนมจีน
มั่นใจครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับอ้าวแล้วถ้าเป็นทีมฮอนกฮูกตอบแล้วครับทีมฮอนกฮูกจะตอบว่าข้าวปุ้นแปลว่าอะไรครับ
ขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีนเหมือนกันเลยทำไมล่ะครับ
เคยได้ยิน
เคยได้ยินมาเหมือนกันเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะแปลว่าขนมจีนจริงหรือเปล่านะครับเอาละครับตอบมาแล้วครับว่าข้าวปุ้นแปลว่าขนมจีนคำตอบนี้
เด็ด
เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ดอ่าเด็ดหรือไม่เด็ดอ่าเด็ดหรือไม่เด็ดอ่าเด็ดหรือไม่เด็ดและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ เด็ดครับนี่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับข้าวปุ้นก็แปลว่าขนมจีนนั่นเองนะครับ